สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาชมคลิปในวันนี้นะคะ วันนี้จะพามาอัปเดตเส้นพลาสติกสีใหม่ๆกันนะคะ นี่ หลังจากโรงงานปิดไปนะคะ ครึ่งเดือนเลย เดือนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะคะ นี่ ของเราเพิ่งมานะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่รอของอยู่เห็นคลิปนี้แล้วรีบทักมาเลยนะคะ เพราะว่าลูกค้าก็จองไว้มากมายเหมือนกันนะคะ เรามาเริ่มต้นดูสีพื้นกันก่อนดีกว่านะคะ มีทั้งสีพื้นและพิมพ์ลายนะคะ อัปเดตสีพื้นนะคะ นี่ อันนี้จะเป็นสีหวายนะคะ ทุกคนนี่สีหวายมาแล้วนะคะ สีหวาย อันนี้จะเป็นสีเขียวใหม่นะคะ ทุกคนสีเขียวพาสเทลเขียวใหม่ก็ได้นะคะ อันนี้จะเป็นสีบานเย็นนะคะ โทนสีชมพูทุกคนจะมองเห็นว่าสีชมพูมีหลายชมพูมากเลย เราจะแนะนำให้ดูไปทีละสีกันนะคะ สีชมพูเรามีสีชมพูอะไรบ้างนะคะ ทุกคน อันนี้จะเป็นสีชมพูที่เข้มที่สุดนะคะ เราจะเรียกว่าสีบานเย็นนะคะ สีชมพูที่เข้มที่สุดเรียกสีบานเย็นนะคะ อันนี้จะเป็นชมพู อันนี้จะเป็นชมพูสดนะคะ ทุกคน ชมพูสดนะคะ ตัวนี้จะเป็นชมพูสด เราเรียกชมพูสดนะคะ ชมพูตัวนี้นะคะ เราจะเรียกว่าชมอมแดงนะคะ ชมพูอมแดงนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะ สีก็ใกล้เคียงกันนะคะ แต่เปรียบเทียบกันแล้วไม่เหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นสีบานเย็น ชมอมแดงนะคะ ส่วนนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ ชมพูอ่อนนะคะ อันนี้ก็นี่สีตัวนี้นะคะสองสีคือสีด้านล่างกับสีตัวนี้จะใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชมพูเหมือนกันนะคะ นี่จะเป็นชมพูกลางๆนะคะ อันนี้จะเป็นชมสดนะคะ ชมกลางนะคะ แล้วก็ชมอมแดง ชมอ่อนนะคะ บานเย็นนะคะ โทนสีชมพูเราก็จะมีแบบ เยอะมากนะคะ เดี๋ยวยังไงก็จะทำ ไอ้นี้ให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ สำหรับใครที่สนใจก็ทักแชทมาได้เลยนะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ อยากสั่งซื้อเส้นพลาสติกนะคะเราก็จะมีเบอร์โทรนะคะ 0930532316 0930532316 นะคะ จดทันไหมคะทุกคนเอาเบอร์โทรตามนี้มาเลยนะคะ ทุกคนถ้าใครเห็นคลิปนี้แล้วอยากได้เส้นพลาสติกไปลองหัดสานดูนะคะ โทรกริ้งกลางมาได้เลยนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์ก็ได้นะคะ add ไลน์ตามเบอร์โทรที่ให้ไปได้เลยนะคะ ถ้าใครจดไม่ทันก็เข้าไปดูได้ด้านล่างคลิปได้เลยนะคะ เราจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ อันนี้จะเป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวตองนี่นะคะ สีนี้เราเรียกสีเขียวตองเนาะนี่ แล้วก็ต่อมาก็จะเป็นสีเทานะคะ ทุกคนนี่สีเทาอ่อนนะคะสำหรับสีเทาเข้มนะคะ ทางร้านเราไม่มีนะ ไม่ได้เอามานะคะ ไม่ได้สั่งมานะคะ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนไอ้นี่สักเท่าไหร่นะคะนานๆจะมีถามมาทีเราก็เลยไม่ได้เอามานะคะเขาก็จะออกไปทางแบบสีดำนะคะถ้าเป็นสีเทาเข้มเนาะเราก็เลยเอาเป็นสีนี้มานะคะ สีเทาเข้มเอ้ยสีเทาอ่อนนะคะ สีชมพูอ่อนเราพูดไปแล้ว อันนี้ก็จะเป็นสีโอรสนะคะ ส้มพีชนั่นเอง ส้มพีชก็ได้นะคะเนี่ยแต่เราเรียกสีโอรสนะคะ ตัวนี้นี่ เป็นโทนสีพาสเทลนะคะ ตัวนี้สวย อันนี้จะเป็นสีแดงนะคะ อันนี้จะเป็นสีแดงสดเลยนะคะนี่ สีแดงสดแป๊ดๆเลยตัวนี้ อันนี้จะเป็นสีครีมนะคะ สีครีมหรือสีเหลืองอ่อนนะคะ ถ้าใครบอกสีเหลืองอ่อนก็จะได้นี่เป็นตัวนี้ไปเลยนะคะ สีเหลืองอ่อนนะคะ สีครีมเราคือสีเดียวกันนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้ากลางนะคะ ฟ้ากลาง อันนี้ฟ้าเข้ม นี่ ฟ้ากลาง ฟ้าเข้ม แล้วก็จะมีฟ้าอ่อนอีกนะคะ ฟ้าอ่อนเราก็มีนะทุกคน ฟ้าอ่อนก็มีก็จะอ่อนๆกว่านี้อีกจะเป็นโทนพาสเทลนะคะ สวยเหมือนกัน อันนี้จะเป็นเขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มหรือเราเรียกเขียวสด จะมีเข้มกว่านี้ก็มีอีกนะคะ แต่ตัวนี้มีสีนี้นะคะ สีเขียวสด เนี่ยเราเรียกสีเขียวสด เขียวเข้ม เขียวสด อันนี้เขียวตอง คนละเขียวนะ อันนี้เขียวใหม่อีก อันนี้เขียวพาสเทลนะคะ นี่ เขียวพาสเทลก็จะเขียวก็จะหลายๆเขียวหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเหลืองนะคะ ทุกคนเหลืองสดนะคะ อันนี้จะเป็นเหลืองอ่อนเหลืองสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงนะคะ แต่อันนี้จะเป็นแดงเลือดนกนะคะ หรือบางคนก็จะเรียกว่าแดงเลือดหมูนั่นเอง ก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นแดงสดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงเลือดนกนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ นี่ สีน้ำตาลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงเข้มนะคะ ม่วงเข้ม ม่วงเปลือกมังคุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าใครอยากได้สีม่วงม่วงมังคุดก็จะเป็นม่วงนี้ อันนี้จะเป็นม่วงสดนะคะ นี่ จะเป็นสีม่วงสดนี่ค่ะ ม่วงสดนะคะ ก็จะมีม่วงอ่อนอีกนะคะ ม่วงอ่อนก็มีนะคะ ม่วงอ่อน ม่วงอ่อน ม่วงพาสเทล อันนี้จะเป็นสีดำค่ะ อันนี้จะเป็นสีส้มนะคะ ส้มสด ส้มแป๊ดๆเลยค่ะ สวย นะคะ แล้วก็มาดูพิมพ์ลายกันนะคะ ทีนี้พิมพ์ลายเรามีลายอะไรบ้างนะคะ ตอนนี้พิมพ์ลายนะคะ เราเอามาเยอะมากกับ3เลนนะคะ อันนี้เป็นสี3เลน อันนี้จะเป็นพิมพ์ลายนะคะ เรามาดูกันนะคะ ตั้งแต่สีแรกเลย อันนี้นะคะจะเป็น3เลนนะคะ สี ดำส้มนะคะ อันนี้จะเป็นดำส้ม อันนี้จะเป็นหัวใจสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็นดอกแดง อันนี้ก็จะเป็น เนี่ยลายเป็นเครือๆแบบนี้นะคะ สีแดง อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ น้ำทะเล จะเป็นลายน้ำทะเลนะคะ อันนี้จะเป็นคลื่นสีน้ำตาลนะคะ คลื่นสีน้ำตาล พื้นจะเป็นสีครีมนะคะ แต่ลายคลื่นจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ ลายคลื่นจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็ พื้นสีพื้นจะเป็นสีครีมนะคะ เราก็ดูพิมพ์ลายให้จบก่อน อันนี้เราเรียกใบไผ่แล้วกันนะคะ นี่ใบไม้ใบไผ่ใบไผ่สีเขียว นะคะ แล้วก็จะมีหัวใจนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจสีเขียวนะคะ ก็จะเป็นลายเฉลียงนะคะ ลายเฉลียงสีดำแล้วก็จะเป็นลายเครือแบบนี้ค่ะ ลายเครือสีเขียว อันนี้ก็จะเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อสีม่วงเข้ม ผีเสื้อม่วงนะคะ หัวใจสีน้ำเงินนะคะ ดอกทานตะวันน้ำเงินนะคะ ลายเครือนะคะ สีฟ้า แล้วก็ คลื่นฟ้าดอกแดง อันนี้บอกเลยว่ามีแค่ม้วนเดียวนะคะ มีแค่2 กิโลนะคะสำหรับใครที่จองแล้วก็โอนตังก่อนก็คือคนนั้นได้ไปนะคะ ได้มาม้วนเดียวจริงๆค่ะทุกคน ได้มาแค่นี้แต่คลื่นฟ้าดอกแดงนะคะ แล้วก็จะไล่มาหลายม้วนนะคะ ได้มา3ม้วนนะคะ แต่ลายนี้นะคะ ได้มาแค่1ม้วนนะคะ2 กิโลนะคะ ใครต้องการลายนี้รีบจองกันเลยนะคะ ทุกคน เห็นคลิปนี้แล้วก็ รีบจองด่วนๆเลย อันนี้ก็จะเป็นลายหยักนะคะ ลายหยักสีแดงนะคะ หัวใจนะคะ อันนี้เราจะเรียกหัวใจเกาหลีเนาะ หัวใจเกาหลี นี่ตะมุตะมิ หัวใจเกาหลีสีฟ้าค่ะ หัวใจเกาหลีสีแดงนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นผีเสื้อนะคะ ผีเสื้อสีน้ำตาลนะคะ ส่วนพื้นเขาจะเป็นสีครีมนะคะ พื้นสีครีม อันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจโต นี่ ถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกหัวใจโต ถ้าหัวใจเล็กๆแบบนี้เราจะเรียกว่าหัวใจ เกาหลีนะคะ <laughs> หัวใจเกาหลีสีแดงนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 เลนนะคะ นี่อันนี้สีดำขาว ค่ะอันนี้ก็จะเป็นหัวใจนะคะ หัวใจสีน้ำตาลพื้นครีมเหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นม่วงขาวนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขาวเขียวขี้ม้านะคะ ตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นม่วงเข้มอ่อนนะคะ ม่วงอ่อนเข้ม ม่วงอ่อนแล้วก็ม่วงเข้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เทาดำนะคะ เทาเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นเขียวเข้มนะคะ อันนี้จะเป็นฟ้าเขียวนะคะ ก็จะเป็นเขียวตัวนี้จะเป็นเขียวขี้ม้านะคะ ฟ้าเขียว อันนี้จะเป็นฟ้าอ่อนเข้มนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแดงเทาค่ะ แดงจะอยู่ด้านใน สีเทาจะอยู่ด้านนอกนะคะ สีเทาจะอยู่ตรง ด้านนอก อันนี้จะเป็นสีชมพู ชมพูอ่อนเข้มนะคะ แล้วก็ ชมพูแดง บานเย็นฟ้านะคะ แล้วก็เขียวน้ำตาลค่ะ อันนี้ก็จะเป็นดำฟ้า อันนี้จะเป็นครีมน้ำตาล อันนี้จะเป็นดำบานเย็นนะคะ ดำบานเย็น ตัวนี้นี่ ออกจากถุงให้ดู ชึบนี่สวยนี่พอออกจากถุงแบบนี้แล้วก็สวยนะ ดึงแบบแอบดึงแบบนี้ให้ดูเลย อันนี้จะเป็นเทาบานเย็นนะคะ เทาบานเย็น นี่สวยมากเลย เราชอบสีนี้ สีนี้ก็คือดำเหลืองนะคะ เหลืองสดใสพอเหลืองนะคะ เข้ากับสีดำนี่สวยมากเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสีฟ้านะคะ ฟ้าน้ำเงินนะคะ ด้านบนจะเป็นสีฟ้าน้ำเงินนะคะ สวยมากเลยนะทุกคน สีนะคะมาวันนี้นะคะ สวยมากเลย วันที่เราลงของวันนี้นะคะ คือวันที่5นะคะ วันที่5สิงหาคมนะคะ นี่คลิปนี้คือเราลงวันที่5สิงหาคมนะคะ ถ้าใครดูอยู่ก็รีบทักมาเลยนะคะ เพิ่งลงของเสร็จวันนี้เลยนะคะ ตอนบ่าย3 โมงนะคะ บ่าย3 โมงนะคะ นี่ เพิ่งลงของนะคะ สดๆร้อนๆเลย ลูกค้ารอของเยอะมากเลยค่ะ ตอนนี้เพราะว่าโรงงานปิดไปตั้งเกือบ1 เดือนนะคะ ของเราก็ขาดไป หลายสัปดาห์เหมือนกันเหลืออยู่ในสต็อกไม่กี่สีนะคะ แต่วันนี้มาแล้วนะคะ วันนี้มาแล้วนะคะ สีแล้วก็สัปดาห์หน้าก็จะมาอีกนะคะ ก็เลือกสีตามนี้ได้เลยค่ะ ก็จะมีสีสวยๆมากมายเลยนะคะ1 กิโลนะคะ สามารถรวมได้3สีเลยนะคะ ไม่ว่าจะรวมสีพื้นนะคะ หรือว่าจะเป็นพิมพ์ลายแล้วก็3เลนนะคะ รวม3สีนี้ เข้าด้วยกันนะคะ ก็ได้นะคะ1 กิโลนะคะ นี่ รวมใส่ด้วยกันเลยก็ได้นะคะ จะเอาสีพื้น1สี3เลน1สี แล้วก็พิมพ์ลาย1สี นะคะ รวมกันเป็น1กิโลอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าใครอยากได้เฉพาะสีพื้น หรืออยากได้เฉพาะพิมพ์ลายแบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ลูกค้าสะดวกเลยนะคะ เส้นพลาสติก แล้วก็มี6มิลด้วยนะคะ6มิลนี่จะเป็นเส้นเล็กนะคะ เส้นเล็ก6มิลนะคะ6มิลจะกิโลละ160 บาทนะคะ ส่วน12มิลจะกิโลละ120 บาทนะคะ6มิลก็จะมีตอนนี้นะคะ มีสีบานเย็นนะคะ สีขาว แล้วก็สีเทานะคะ สีเหลืองก็มีนะคะ สีเหลือง สีดำ สีน้ำตาล ก็มีนะคะ เขียวขี้ม้า มีค่ะ6มิลนะคะสำหรับใครที่สนใจก็ทัก ไลน์หรือว่า Facebook มาได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเราก็จะทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปได้เลยค่ะ นี่ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย วันนี้วันที่ 5 นะคะวันที่ 5 สิงหาคมนะคะ ตอนนี้ประมาณบ่าย 3 โมงจะ 4 โมงเย็นแล้วนะคะ ตอนนี้ เพิ่งลงของเลยนะคะ ของเพิ่งมาถึง โอเค ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมคลิป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ